ครับผมโหนนะครับนักแสดงช่อง 7 HD ครับก็ฝากด้วยนะครับ ร้านใบเงินคาเฟ่นะครับอยู่เส้นพหลโยธินนะครับเป็นคาเฟ่เปิดใหม่มาถ่ายรูปนะครับแล้วก็บรรยากาศร้านดีมากอาหารก็อร่อยกาแฟก็ดีแล้วก็ออร์แกนิกด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทำให้ มีธาตุไนโตรเจนในดินมาก แล้วก็ธาตุอาหารที่เป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ย ทำให้พืชที่เจริญเติบโต แล้วก็เพิ่มอัตราผลผลิตได้มากขึ้น ใช้แล้วดีครับ ก็ทำให้ดินมันปรับสภาพดิน แล้วก็ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตดีและผลผลิตดี
ใบเงินครับร้านใบเงินก็เป็นคาเฟ่อยู่เส้นพหลนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็มา เช็คอินกันได้นะครับที่ร้านใบเงินนะครับ
ณ สิรินทร์ฟาร์ม บ้านดอนชื่น ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ปลูกพืช ไม้ผล ไม้เศรษฐกิจ ไม้ป่า ใช้ปุ๋ยต้าถงเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในการปรับปรุงดินนะครับ จากเดิมนั้น เป็นพื้นที่เชิงปลูก เชิงเดี่ยวเป็นลำไย หลังจากที่เราปรับเปลี่ยนให้เป็น พืชผสมผสาน ไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ และไม้ผลนะก็ทำให้ มีความร่มรื่น มีความชุ่มชื้น ครับสภาพ ดินก็จะดีขึ้นนะครับ รายได้จากลำไยอย่างเดียวไม่พอกับเกษตรกรนะนี่เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น ปลูกพืชแบบผสมผสานนะ นี่ก็จะเห็นได้ที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ก็จะมี หลายอย่างนะครับ แซมด้วย ไม้ป่า ตะเคียนทองยางนาสักทอง กันเกาพยอม ลำไยปีนี้ออกดอกได้เยอะมากนะ จะดูสภาพจากที่เรา เปลี่ยนเป็น ปลูกพืชผสมผสานแล้วครับ ดอกลำไยฮะ ในด้านล่างก็จะมีโกโก้ครับ โกโก้ปลูกรอบมะม่วงนะ ก็จะมีมะม่วงนะฮะ นี่ก็ต้นตะเคียนทองที่ปลูกไว้ผสมฮะ เนี่ยก็จะดูสภาพที่เราปลูกไว้ รอบๆบริเวณนะจะเห็นได้ว่า ต้นไม้หลาก หลายชนิด แล้วก็เติบโตด้วยยีนะครับแย่งไม่ได้แย่งอาหารแต่ว่ามันสร้างความชุ่มชื้นนะ เห็นดอกลำไยนะเนี่ยสวยงามมากออกดกมากปีนี้ฮะ นี่คือต้นโกโก้ครับ จะดูในภาพรวมๆนะตรงนี้ก็ เราก็ปลูกกาแฟผสมนะฮะ นี่ต้นกาแฟ อาราบิก้าออกดอกหลายรุ่นแล้ว นี่ดู ผลของกาแฟ อาราบิก้าดกมากครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับออกดกมาก ออกดอกเต็มไปหมดนะครับ นะครับ นะครับดังนั้นการปลูกพืชผสมผสานจะได้ ผลดีกว่านะครับได้ไม้ป่าต่อไปเป็นไม้เศรษฐกิจเราสามารถเอาไปขายได้